RollerCoin นะครับผม ก็ เพื่อนส่วนก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าส่วนตัวผม mining เหรียญอะไรนะครับ ผมส่วนตัวหลักๆเนี่ยผมจะ mining แต่ Ethereum อย่างเดียวครับ เพราะผมคิดว่าเดี๋ยว Ethereum เนี่ยมันจะมี Ethereum 2 น่าจะปีหน้า หรือว่ายังไงเนี่ยครับ แล้วผมคิดว่าราคาของ Ethereum มันจะต้องพุ่งขึ้นสูง กว่านี้แน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ส่วนตัว mining เหรียญอะไรกันบ้างครับ นี่วิธีที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนพลังเข้ามาตรงนี้ครับ เพื่อนๆก็ปรับแต่งตามใจชอบ ทุก 12 ชั่วโมงจะปรับได้ครั้งหนึ่งครับผมปรับไปแล้วเมื่อวาน ผมจะ mining แต่ Ethereum หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นแบบว่าอาทิตย์ไหนมีกิจกรรมคูณ2เงี้ยผมจะมาบอกนะครับ ถ้าอาทิตย์ไหนมี ก็เพื่อนๆก็ mining เหรียญนั้นก็ได้ เพราะมันจะได้เยอะกว่าปกติครับ แต่ผมก็คือส่วนมากจะ Ethereum หลักๆเลย เหรียญอื่นไม่ค่อยสนใจครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย คนที่เล่นเกมแบบนี้จะต้องแบบว่าใจเย็นครับผม ผมค่อยๆรอเก็บไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรช้าๆเรื่อยๆ ขอบคุณครับ